ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับ เพื่อนๆยูทูบเบอร์ครับ วันนี้พาทุกท่านมาใส่ตุ้มปลาไหลครับ นี่ครับ ตุ้มของเราครับ จะ 6 โมงแล้วครับเนี่ย เหยื่อครับ เหมือนเดิมครับ หอยเชอรี่ ไข่ไก่ น้ำปู วันนี้ใส่มีไส้ปลาทูครับ ใส่ลงไปนิดนึงครับ นี่ครับ บริเวณนี้นะครับ ตุ้มลงไปเลยครับ ใส่ไปเลย โอ้โห รูไม่พอครับ รูเล็ก ต้องกดตุ้มลงไป นี่ครับ ประมาณนี้ครับ น้ำขนาดนี้พอดีเลยครับ เอาเดี๋ยวใส่เหยื่อครับ ตั้งได้ป่ะกล้อง โอ้ อย่าล้มเด้อ เอามือหนึ่งจับไว้ครับ ครับ เราได้เหยื่อมา มีหอยเชอรี่ มีไส้ปลาทูผสมมานิดหน่อยครับ แล้วก็น้ำปูไข่ไก่ หอยเชอรี่ตอนนี้ก็ประสิทธิภาพเหยื่อก็ลดลงครับ เพราะว่ามันไข่ครับ เอาละครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวปิดก่อนครับ หญ้านี่เลยครับ ติดหญ้าข้างนี้เลย หญ้ามันเยอะครับ โกยหญ้าออกงั้นเลย โอ้ เดี๋ยวก็ลายตาเลยก็บ่นลายตากันดีครับ ใส่ยากครับ ไม่ได้ง่ายเลย มีท่านก็บ่นลายตา อุ้ย ลายตาดิ อย่าว่าครับ มันใส่ยากครับ ไม่ได้เอาไปจุ่มแล้วก็ได้มาเต็มตุ้มงั้นนะ มันไม่ใช่ครับ มันต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะแยะ อ่ะ เป็นอันเสร็จพิธีครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เหยื่อหมดเกลี้ยงครับ เริ่มจากตรงนี้ครับเนี่ย นะครับเริ่มจากตรงนี้ครับ ไปนู่นครับ นู่นครับ สวัสดีตอนเช้าครับ 6:45 พอดีครับ หมายเราก็ใส่ตรงนี้ครับ ใส่อย่างนี้ไป นู่นครับ ถึงเลยวัวไปนู่นต้นไม้นู่นครับต้นไม้สูงๆนู่นครับ ต้นไม้ตายสูง11 หลังครับ ไปติดตามกันดูครับมีแต้มมีตัวไหมวันนี้ หมายนี้เพิ่งย้ายเข้ามาใส่ใหม่ครับ ย้ายมาเมื่อวานนี้ ดูหลังแรกครับใส่ตรงนี้ครับ ที่สาธิตให้ดูเมื่อวานนี้ มีแต้มมีตัวไหมน้อยเนาะ โอ้มีครับมี ตัวไม่โตครับเท่าหมากคูณนี่ น่าจะ2 ตัวครับ เอา2 ตัวจริงครับเท่าหมากคูณนี่เท่าหมากคูณทั้ง2 ตัวเลย มองไม่เห็นด้วย นะครับ เท่าหมากคูณทั้ง2 ตัวเลย หลายตัวไม่ค่อยโตครับ นี่ครับได้มา2 ตัวครับเท่าหมากคูณ ไปกันต่อเลยครับ หลังที่2ครับ ไม่กล้าตั้งกล้องครับ กลัวล้มครับ โอ้ยตัวเล็กเหมือนเดิมครับ มีตัวครับแต่ตัวเล็กครับ ตัวเดียวครับ ไปกันต่อครับ กี่มาตัวเล็กนิดเดียวครับ น้ำก็ใสดีนะครับ น่าจะมี โอ้มีครับนี่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวเดียวครับ ตัวเดียวครับแต่ใหญ่กว่ามะคูนอยู่ นะครับ ได้มาตัวครับ ไปต่อครับ ปลาไหลตัวไม่โตครับ มัน ไม่มีปูครับถ้ามีปูมันจะปลาไหลตัวโตมันจะเข้า ดูกันครับน่าจะมีครับตึกๆมีครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ โอเคครับตัวนี้ ได้เรื่องครับตัวนี้ ใส่กันครับ ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ โอเคครับได้มาตัวครับผ่านครับตัวนี้ ใหญ่อยู่ครับ กดเลยนี่ครับ มองไม่เห็นครับ ตุ่มบุบด้วย นะครับ ได้หนึ่งตัวครับ โอเคครับตัวนี้ถือว่าโอเคผ่านครับ ไปต่อครับ ยกมา4หลังแล้ว ไม่พลาดสักหลังเลยครับแต่หลังหนึ่งมันตัวเล็กครับ ดูหลังที่5ครับน่าจะพลาดหลังนี้นะครับ ตั้งกล้องก็ตั้งยากครับ ว่าแล้วครับ อันนี้ไม่น่ามี พื้นที่มันไม่เหมาะสมครับมัน ข้างล่างมันไม่มีผักเกษตรครับ ไปกันต่อครับ มีตัวไหมหลังนี้ มันไม่มีครับแต่ตัวเล็กครับ อ้าว โอ้ย ไม่ใช่ปลาไหลครับ ปลาช่อนตัวหนึ่งแล้วก็งูปลาตัวหนึ่ง โอ้ ไปต่อครับ โอ้ยเมื่อกี้ ดิ้นดัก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 นึกว่าปลาไหล เป็นปลาช่อนเล็กตัวหนึ่งแล้วก็งูปลาตัวหนึ่ง ดูหลังต่อไปครับ กล้องจะใส่ๆหน่อยนะครับมัน พื้นที่มันไม่อำนวยความสะดวก ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ โอ้ไม่เทแล้วครับเล็กไป ตัวเล็กเกินครับไม่เทครับ ไปไม่ได้ครับเจอเจ้าที่ครับ เดี๋ยวค่อยมายกครับ ให้เจ้าที่ไปก่อน โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลย ไปต่อครับ เจอเจ้าที่ครับต้องเดินอ้อมเปล่า น้ำก็ใสดีนะครับน่าจะมีแต่ไม่มีตัวครับ นะ น้ำใสดีมากเลยครับ ไปต่อครับ โอ้เมื่อกี้ถ่ายไม่ได้สองหลังครับเจอวัว ไม่กล้าเข้าไปครับตัวใหญ่มาก แต่ตัวเล็กๆครับ ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ไม่เทียครับ อ่านต่อครับ โอ้ปลาไหลมีแต่ตัวเล็กครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ สองตัวครับ เท่าหมากคูณนี่แหละ เก็บพุ่งออกสแล้ว ตุ่มก็ล้ม นี่ครับ ได้มาสองตัวครับเท่าหมากคูณครับ ไปต่อครับสุดท้ายแล้วครับ โอ้ยฟาวครับ สุดท้ายก็ฟาวเฉยเลยครับ ครับ สรุปแล้วปลาไหลไม่ค่อยเข้ากลางคืนครับ เลยมาใส่เมื่อวานนี้ค่ำๆมืดๆนะครับ ได้มากี่ตัวเอง ไปสรุปผลงานที่บ้านครับ ครับมาสรุปผลงานการใส่กลางคืน เมื่อวานนี้ไปใส่ตอน 5 โมงเย็นครับ แล้วก็ใส่เสร็จประมาณ6 โมงเย็น เหยื่อ เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ ไก่แล้วก็น้ำปูแล้วก็ไส้ปลาทูครับ ไม่มีไส้เดือนนะครับ มันเป็น4 อย่างครับ แต่มัน4 อย่างมาคนละสูตรกัน นะครับ ได้ปลาไหลมันนิดเดียวครับ11 หลัง ได้มา มีตัวเล็กมาด้วยครับ ตัว ใหญ่ตัวหนึ่ง ก็มาคูณ2 ตัว3 ตัวครับ ก็มาคูณ4 ตัว ปลาไหลทั้งหมด7 ตัวครับ ได้ปลาไหลมา7 ตัว ก็ เดี๋ยววันนี้5 โมงเย็นจะไปยก ดูครับว่ากลางคืนกับกลางวันนี่มันต่างกันยังไง นะครับ11 หลังครับที่แรกก็ อีก2 หลังไปยกไม่ได้ก็วัวมันขวางกลัว พอเราเดินออกมามันก็ตามตูดออกมาก็เลยกลับไปยก เดินตามหลังเราออกมา วัวก็เดินตามหลังเราออกมาก็เลยเดินกลับไปยกครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลงกลางวันกลางคืนติดต่อกันเลยนะครับ ในคลิปเดียวเลย นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดียามเย็นครับ 18 นาฬิกา พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลเหมือนเดิมครับ เมื่อเช้ามายกไปทีนึงแล้วครับ คือเราจะทำคลิป เราจะทำวิดีโอ ว่า ใส่เย็นยกเช้าแล้วก็ยกเย็นนะครับ เพราะเราเคยทำแบบใส่เช้ายกเย็นแล้วก็ยกเช้ามาแล้ว ปรากฏว่า กลางวันมันได้เยอะกว่า ทีนี้เรา เลยทำแบบใส่เย็นแล้วก็มายกเช้า แล้วก็ ตกเย็นมายกอีกทีนึง นะครับ ก็จะวัด ปริมาณการดูว่า ช่วงไหนที่ปลาไหลมันเข้าดี นะครับกลางวันหรือกลางคืน ครับมาดูหลังแรกเลย เมื่อเช้าหลังนี้ได้มาตัวหนึ่งครับ แถวนี้ปลาไหลไม่ชุมนะครับไม่มีเข้าสองเลย มีอยู่หลังนึงมั้ง ปลาไหลไม่ค่อยชุมครับแถวนี้ มาดูกันครับ มีตัวไหมกลางวัน อะไรเนี่ย โอ้ กลายเป็นปลาช่อนครับ ดักปลาไหลปลาช่อนเข้าเฉยเลยโอ้ ปลาช่อนตัวหนึ่งครับนะตัวเล็กอ่ะ นะครับตรงงานะเห็นไหมครับนะ มันเข้าไปทำไมเนี่ย โอ้ย ไปกันต่อครับ อุ้ย ปลาไหลมันไม่ชุมครับแถวเนี้ยเมื่อเช้าก็ได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าตรงนี้ไม่ประสบผลสำเร็จ มีตัวครับ สองตัวเลย แต่ตัวเล็ก เนี่ยปลาไหลตัวเล็กนี่ส่วนมากจะเข้ากลางวันครับ นะครับ ตัวไม่โตครับ ตัวหนึ่งเท่าหมักคูนเนี่ย ตัวหนึ่งเล็กเล็กกว่าหมักคูนอีก เข้ามาสองตัวครับ ไปกันต่อเลยครับ ที่เข้ามาสองตัวแต่ตัวไม่โตหรอกครับปลาไหลเข้ากลางวันอย่างนี้แหละครับตัวเล็กๆยกเว้นว่าวันไหนฟ้าร้องครึมๆครึมๆนะ ตัวใหญ่เข้า นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ งามอยู่ นะครับ ตัวงามอยู่ครับ เอาครับได้มาอีกหนึ่งตัวครับ ไปกันต่อครับ โอ้หลังนี้ถ้าเข้าก็ปาฏิหาริย์แล้วครับ เพราะว่าเขาวัวมาผูกตรงนี้วัวมันเดินย่ำทั้งวันเลย แต่ก็ไม่แน่ครับ ทุกอย่างมัน ทฤษฎีผกผันครับ น่ะ เข้าครับ ตัวสวยเลย นะครับ เข้าตัวงามเลย ได้ไปอีกหนึ่งตัวครับ ไปต่อครับเมื่อเช้าหลังนี้ไม่มีตัว หรือว่า หลังนู่นมีงูหลังนี้ไม่มีตัวหรือเปล่าเมื่อเช้านี้ มาดูกันครับ เย็นเป็นไง ปลาเยอะครับปลามันเข้าไปครับ ไม่มีจริงๆครับ คือหลังไหนไม่เคยมีมันก็ไม่มีหรอกครับ ไปต่อครับ หลังนี้เมื่อเช้างูเข้าไปกับปลาช่อนตัวนึง วันนี้เป็นปลาไหลครับตัวเล็ก ไม่เทนะครับเนี่ยไม่เอา มันเล็กเกินครับ ตัวเล็กมากครับ ไม่เอาครับ ใส่ไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันออกเองได้ครับ ไปต่อครับหลังนี้วัวมันย่ำแล้วครับเนี่ย ไฟฟ้าวัวเจ้าถิ่น เราเข้ามายกไม่ได้เรา ต้องรอเขาออกไปถึงเข้ามายกพอเราออกไปเข้ามาย่ำอีก เอ๊ะ มีตัวนะครับเนี่ย แต่ตัวมันเล็กครับ เพราะว่ามันในงามันคว่ำครับมันเลยเข้าตัวเล็ก เอาหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวทำใหม่ครับวัวย่ำ ไปต่อครับ หลังเมื่อกี้นี่วัวย่ำครับ แต่ก็เข้านะครับ ตัวไม่ค่อยโตครับ ดูหลังนี้ครับเมื่อเช้ามีตัวนะแต่ตัวเล็ก ไม่ได้เทออกครับ มันออกไปแล้วครับ เรียบร้อย มันออกไปเรียบร้อยแล้วครับ ไปต่อครับ อ๋อมีตัวครับ มีตัวครับ ดาวตัวครับ ก็ รุ่น หมากคูณนะครับใหญ่กว่านิดหน่อย ไปต่อครับ อ๋อมีตัวครับ แต่ตัวไม่ค่อยโตหรอกครับ ต้องมาคูณนี่ครับ สองตัวครับ ตัวหนึ่งเล็กๆ คงนับตัวเดียวหรอครับ มีตัวครับ ครับ ไปต่อครับ มาดูตุ้มสั้นหลังเดียว เมื่อเช้ามีตัวเล็กๆนะครับ ไม่ได้เทออก แต่มันคงออกไปแล้วเหรอครับ ปลายังอยู่ครับ ตัวเล็กเมื่อเช้านี่มันก็ยังอยู่ครับ ไม่เทครับ เพราะว่ามันเป็นของเมื่อคืน แล้วเราก็ตัวมันเล็กครับ เอามาดูครับวันนี้ ก็ กลางคืนก็ได้7ตัวครับ กลางวันก็ได้7ตัว แต่ในเชิงปริมาณนี้เท่ากันครับ แต่ว่าต้องไปวัดกันที่เชิงคุณภาพครับ ผมว่าคุณภาพกลางคืนจะตัวใหญ่กว่านะครับ แต่ปริมาณน่ะโอเคครับ มันเข้าพอๆกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปทำเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงาน ตอนเย็นกันครับ ตอนกลางวันกันครับ มืดครับ กลับมาถึงบ้านก็มืดเลย ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ คือ ปลาไหลได้เท่ากับตอนเช้าครับ7ตัว แต่ว่า ตัวมัน ถ้าวัดเชิงปริมาณน่ะ มันได้เท่ากันครับ ถังก็ถังดำครับคนนี้มองก็มองไม่เห็น เอา เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนถังนิดนึงครับ ก็ตัวก็ ขนาดก็ พอๆกันนะครับ แต่ว่า กลางคืนเนี่ย ตัวจะใหญ่กว่า นิดหน่อยนะครับ มีตัวใหญ่เยอะกว่า นะครับ นี่ก็ มีใหญ่กว่าเมื่อคืนอยู่2ตัว3ตัวนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งก็ไซส์งามๆอยู่ ครับ ก็ มองไม่ค่อยเห็นครับ เพราะว่าแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันมืดแล้วครับ ในเชิงปริมาณนี่ก็ เท่ากันนะครับแต่เชิงคุณภาพนี่กลางคืนก็จะดีกว่านิดหน่อยเพราะว่ากลางคืนมันใส่ก่อนนะครับ เราเคยทำคลิปนะครับ คลิปของเราเคยทำก็ อาจจะเป็นใส่เช้า เย็นยก แล้วก็ ทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วเช้ามายกแล้วเปรียบเทียบกันก็ปรากฏว่ากลางวันมันได้เยอะกว่านะครับ แต่อันนี้เราใส่กลางคืนใส่เย็นนะครับ ก็คือ5 โมงเย็นเราไปใส่แล้วก็ เช้า ของอีกวันรุ่งขึ้นเราไปยก ได้มา7ตัวเท่ากันครับ ได้มา7ตัวเหมือนกันครับแต่ว่า รู้สึกว่า ในเชิงคุณภาพมันจะดีกว่านิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวใหญ่มันเข้าไปก่อนแล้วก็ได้นะครับ เราก็ยังอันนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้แต่ว่าในเชิงปริมาณนี้เท่ากันครับก็คือ7ตัวเท่ากัน ตุ้มเท่ากันนะครับ ก็ ยังสรุปกันไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องไป หาข้อสรุปอีก นะครับเพราะว่าเหยื่อนี้ มันก็เป็นเหยื่อชุดเดียวกันมันอาจจะแบบ คุณภาพของเหยื่อมันอาจจะลดลงหรือประสิทธิภาพมันลดลงทำนองนั้นนะครับมันก็มีส่วนนะครับหรือว่า เพราะว่าตุ้มมันแช่อยู่ที่เดิมปลาไหลมันเข้าไปหมดแล้ว มันยังมาไม่ถึงอะไรทำนองนั้นนะครับก็ยังเป็นข้อสรุปไม่ได้แต่ก็สรุปออกมาในเชิง ปริมาณก็คือได้เท่ากัน คุณภาพก็กลางคืนดีกว่านิดหน่อยนะครับ อันนี้คือ ใส่เย็นเช้ายก แล้วก็ ใส่กลางวันเย็นยกนะครับเพราะว่าที่เราเคยทำคลิปไปนี่จะเป็น ใส่เช้าเย็นยก แล้วก็กลางคืนเช้ายกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ทั้งกลางวันกลางคืนก็จะได้ปริมาณ เยอะขึ้นมาอีกนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ